ถ้าตัวของปะยังไม่ได้ทำอาเกกอฮ์ให้กับตัวเอง แต่ทำกุรบานแล้ว ถามว่าจะทำอาเกกอฮ์ให้กับลูกได้ไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นประเด็นคำถามเหมือนกัน อันนี้ก็ถามมา 2-3 วันแล้วก็เพิ่งถึงคิวนะครับ เขาถามว่าถ้าตัวปะ บางคนเรียกปะ บางคนเรียกเจ๊ บางคนเรียกอายอบางคนเรียกเว ก็แล้วแต่แหละ บางคนเรียกพ่อก็มีนะ คนที่เป็นปะนั่นนะ ตัวของเขานั่นนะยังไม่ทำอาเกกอฮ์ที อาจจะเป็นคนที่เกิดในครอบครัวที่ยากจน แล้วก็เลยปะมะเขาก็ไม่ได้ทำอาเกกอฮ์ แล้วทีนี้พอตัวของตัวเด็กโตเป็นผู้ใหญ่ ทำงานดีมีฐานะ ก็ไม่ได้ทำอาเกกอฮ์ให้ตัวเอง เพราะตัวเองก็ 55 แล้ว ก็เลยไม่ได้ทำ ทีนี้เนี่ย คำถามก็คือมีลูกขึ้นมา จะทำอาเกกอฮ์ให้กับลูกเนี่ยได้ไหม แต่ตัวเองนั่นนะ ปะเมื่อกี้ทำกุรบานให้ตัวเองแล้วนะ คำตอบก็คือทำได้ ไม่มีปัญหาใดๆ ไม่ติดขัดอะไรใดๆ ทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าเมื่อปะไม่ได้ทำอาเกกอฮ์ ไอ้ผลบุญทำอาเกกอฮ์ปะนั้นไม่ได้ เพราะไม่ได้ทำ แต่มาทำอาเกกอฮ์ให้ลูก ไอ้ผลบุญที่ทำอาเกกอฮ์ให้ลูก ก็ได้ผลบุญส่วนนี้ เพราะเราทำ ส่วนปะจะทำกุรบานให้กับตัวเองแล้ว หรือไม่ทำที ไม่ได้เกี่ยวโยงเลยกับอาเกกอฮ์ คนละส่วนกัน อย่าปนนะครับ เราต้องเข้าใจศาสนาให้ดี สิ่งใดที่เชื่อมโยง ก็ว่าเชื่อมโยง สิ่งใดไม่ได้เกี่ยวข้อง ก็ต้องว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะ <laughs> ชัดแล้วนะครับ คิดว่าคงไม่ต้องทะเลาะกันและคงไม่ต้องคลุมเครือกันแล้วนะว่า ปะที่ยังไม่ได้ทำอาเกกอฮ์ให้ตัวเองนั้น สามารถยังคงสุนัตทำอาเกกอฮ์ให้กับลูก ตัวเองจะทำกุรบานหรือยังไม่ได้เกี่ยวตรงนั้น <laughs>